ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ และในวันนี้ผม Thutsapong Studio จะมาสปอยการ์ตูนที่มีชื่อเรื่องว่า sing ร้องจริงเสียงจริงในภาคที่สอง แต่ก่อนที่เราจะไปรับชมกัน วันนี้ผมมีเกมดีๆจะมาแนะนำเพื่อนๆทุกคนครับ เตรียมเปิดประสบการณ์ความสนุกไปกับ Freelife Origin เกม Ragnarok สไตล์ ทรี ดี เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี บนมือถือ ที่เหมือนต้นฉบับเวอร์ชัน พี ซี มากที่สุด เปิดให้บริการอย่างเป็นทางการแล้ว ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์นี้ เวลา สี่โมงเย็นเป็นต้นไป Download เลยที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ฟรีไลฟ์ ขีด ออริจิ้น ดอท คอม สำหรับใครที่สนใจ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์โหลดไว้ในใต้คลิปนี้นะครับ และเพื่อไม่ให้เป็นการรอช้า เราไปรับชมสปอยกันเลยครับ เรื่องราวก็ได้เริ่มต้นขึ้นที่โรงละครของมูน ซึ่งวันนี้มันก็เป็นวันแสดงของเหล่านักร้องที่โรงละครของมูนครับ คือผมจะขอพูดเกี่ยวกับโรงละครของมูนต่อจากภาคแรกก่อนนะครับ คือโรงละครของมูนหลังจากที่ได้นาน่าช่วยเอาไว้ แล้วได้สร้างเป็นโรงละครใหม่เนี่ย เรียกได้ว่าเป็นโรงละครที่ขึ้นชื่อที่สุดในเมืองนี้เลยก็ว่าได้ครับ ขนาดเรื่องการขายตั๋วที่ไว้สำหรับการเข้าชมการแสดงเนี่ย บอกเลยว่าไม่เคยมีเหลือแม้แต่ใบเดียวเลยครับ เพราะขายออกหมดตลอด และการแสดงนี้มันพิเศษตรงที่ว่า มีตัวแทนที่ชื่อซูกี้ เป็นแนวมองที่ดีที่สุดในธุรกิจการแสดงมาคอยรับชมด้วยครับ ซึ่งผมจะขออธิบายก่อนว่า ถ้าซูกี้เห็นโชว์เล็กๆนี้ มันพิเศษเข้าตาแล้วก็ นักร้องที่โรงละครของมูนก็จะมีโอกาสได้เข้ารอบออดิชั่นใหญ่ระดับโลกในเมืองเรดชอร์ครับ ซึ่งทางมูนก็แอบเห็นว่าซูกี้ก็แอบยิ้มในระหว่างมีการแสดงไปนับต่อหลายครั้ง และมันก็ทำให้มูนนั้นมั่นใจว่าซูกี้ต้องชอบการแสดงที่โรงละครนี้แน่ๆ แต่ทว่ามูนกลับต้องคิดผิด เมื่อเห็นว่าอยู่ดีๆซูกี้ก็กำลังเดินออกจากโรงละครกระทันหันครับ ทำให้มูนที่เห็นแบบนั้น เขาจึงได้รีบวิ่งไปหาซูกี้ พร้อมกับบอกให้ซูกี้รอชมการแสดงอีกหนึ่งกองก่อนครับ แต่ซูกี้ก็เลือกที่จะปฏิเสธมูน พร้อมกับบอกมูนว่า การแสดงนี้ไม่ใช่สิ่งที่เรากำลังตามหา หรือถ้าจะให้ซูกี้พูดตรงๆล่ะก็ การแสดงนี้มันยังดีไม่พอนั่นเองครับ และเมื่อซูกี้พูดเสร็จ เขาก็เลยได้นั่งแท็กซี่กลับไปยังที่เมืองเรดชอร์ต่อ แต่ทว่าความล้มเลิกของมูนก็ยังไม่หมดแค่นั้นครับ เพราะในเมื่อมูนก็ได้ขี่จักรยานตามตื้อซูกี้ต่อ มูนได้ถามกับซูกี้ว่างานออดิชั่นจะจัดขึ้นตอนไหน ซูกี้ก็เลยตอบกลับว่า พรุ่งนี้ แต่คุณไม่มีสิทธิ์ที่จะไปที่นั่น มูนก็เลยอ้อนวอนขอให้ซูกี้นั้นให้โอกาสเขาอีกสักครั้ง อย่างน้อยก็ลองให้บอสของเธอลองชมตัวอย่างจากพวกเราก่อนก็ได้ ทำให้ซูกี้ก็เลยไม่มีทางเลือก นอกจากจะบอกให้แท็กซี่ขับรถหนีมูนไป ส่วนมูลที่หันเลี้ยวรถไม่ทันนั้นเขาก็ดันขี่รถจักรยานตกคลองซะงั้นครับ และเมื่อมูลที่ได้กลับมายังโรงละครของตัวเองนั้นเขาก็กลับมาพร้อมกับความเศร้าจนทำให้มิสนาน่าจึงต้องตามหาตัวมูลอยู่นานเลยครับมิสนาน่าก็ได้หาตัวมูลเจอที่โต๊ะลิ้นชักในห้องทำงานของมูลก่อนที่มูลจะได้เล่าความจริงทุกอย่างให้กับนาน่าฟังผมมันเป็นคนล้มเหลวที่หวังสูงจนเกินไป นาน่าก็เลยตอบกลับมูลว่าโอ้แค่โดนด่าคำเดียวก็ถึงกับต้องร้องแล้วหรอฟังนะจะไปสนใจคำพูดของคนที่เราแทบจะไม่รู้จักสิ่งที่คุณต้องการในตอนนี้คือความกล้าความอดทนและความศรัทธาแต่ถ้าคุณไม่มีมันในตัวล่ะก็บางทีซูกี้อาจจะพูดถูกก็เป็นได้ทำให้มูลที่ฟังแบบนั้นเขาก็เลยได้เอาเรื่องนี้มานอนเก็บคิดทั้งคืนจนกระทั่งมูลก็เลยตัดสินใจที่จะตื่นขึ้นมาแต่งตัวเก็บของทั้งหมดและได้นัดนักร้องทุกคนให้ไปเจอกันที่ bus terminal ส่วนมูลก็ได้ไปตามแอชที่คลับร้องเพลงต่อครับคือผมจะขออธิบายก่อนว่าจริงๆแอชนั้นได้ลาออกจากการเป็นนักร้องของมูลไปนานแล้วครับแต่ด้วยแอชที่เคยสัญญากับมูลว่าจะกลับมาทำงานให้มูลอีกครั้งมันก็เลยเป็นโอกาสเหมาะสมพอดีที่มูลจะได้ชวนแอชและก็ทุกคนไปงานออดิชั่นโชว์ขนาดใหญ่ครับแอชที่ฟังแบบนั้นเขาก็เลยตอบตกลงมูลทันทีเพราะไหนแอชจะโดนโกงเงินกับค่าตัวในคลับแล้วมันก็เลยทำให้แอชจึงยินยอมที่จะกลับมาทำงานกับมูลอีกครั้งและเมื่อพอทุกคนในตอนนี้ที่ได้มารวมตัวกันมันก็ทำให้แต่ละคนรู้สึกลังเลกับงานออดิชั่นในครั้งนี้มากๆครับแต่ในตอนนั้นเองโรซิต้าที่เป็นคนมาช้าที่สุดก็ได้เข้ามาบอกทุกคนว่าฉันมีความฝันที่จะแสดงออดิชั่นในเมืองเรดชอตั้งแต่เด็กฉะนั้นฉันจะไม่ยอมให้มันเสียโอกาสหลุดมือไปได้ทำให้ทุกคนที่ฟังแบบนั้นก็เริ่มมีกำลังใจจากโรซิต้าขึ้นมาทันทีหลังจากนั้นทุกคนก็ได้ขึ้นรถบัสและออกเดินทางไปยังเป้าหมายคือเมืองเรดชอต่อครับซึ่งในระหว่างการเดินทางเนี่ยเรียกได้ว่าทุกคนก็เตรียมตัวพร้อมในการที่จะออกออดิชั่นในครั้งนี้มากๆและเมื่อทุกคนที่ได้มาถึงที่หมายบริษัทคริสตัลเอนเตอร์เทนเมนต์ในเมืองเรดชอร์แล้วนั้นพวกเขาก็ได้ถูกพนักงานที่นั่นไม่ให้เข้าไปครับเพราะเนื่องมาจากทางบริษัทไม่ได้มีการนัดหมายอะไรถึงมูลแม้แต่นิดเดียวเลยครับหรือถ้าจะให้อธิบายเป็นประโยคสั้นๆว่าคือมูลเนี่ยถูกซูกี้บอกตั้งแต่แรกแล้วว่านักแสดงของมูลยังดีไม่พอที่จะผ่านได้ใช่ไหมครับแต่ด้วยมูลที่บ้าระห่ำเกินร้อยอยู่แล้วนั้นเขาก็เลยหน้าด้านพาทุกคนมาที่นี่ทั้งๆที่รู้ตัวอยู่ว่าไม่ผ่านครับก็นั่นแหละถ้าคุณคิดว่ามูลไม่มีปัญญาหน้าด้านได้มากกว่านี้จริงๆหรอคือคุณคิดผิดครับเพราะมูลยังได้ใช้ skill เหมือนลุงข้างบ้านที่ไล่เท่าไหร่ก็ไม่ไปในการหนีมาตั้งหลักใหม่ และมูนก็เลยได้ไอเดียในการให้ทุกคนปลอมตัวเองมาเป็นพนักงานทำความสะอาดที่นี่ครับ ซึ่งมันก็ถือว่าเป็นการปลอมแปลงที่โคตรจะเนียนมาก เพราะขนาดพนักงานที่นี่ยังแทบแยกไม่ออกเลยครับ ว่าเป็นตัวปลอม และทุกคนก็สามารถเข้ามายังห้องสำหรับจัดออดิชั่นจนสำเร็จได้ และในห้องออดิชั่นเนี่ยจะมีคริสตัลที่เป็นเจ้าของบริษัท เป็นคนทำหน้าที่คัดเลือกทีมที่จะได้ไปต่อครับ ซึ่งมันจะมีหลายทีมมากมายที่ได้ลงสมัคร และก็จะมีหลายทีมอีกมากมายที่ไม่ผ่านเช่นกันครับ คือที่ไม่ผ่านเนี่ยไม่ใช่เพราะว่านักร้องร้องเพลงไม่ดี หรือนักแสดงแสดงไม่ดีนะครับ แต่เป็นเพราะว่าคริสตัลแม่งเสือกเรื่องมากเองครับ ถ้าถามว่าเรื่องมากยังไง อ่ะ ดูเอา
Hello.
ฮะ เชื่ออะไรวะ พี่ คือพี่จะให้ไม่ผ่านแบบนี้ไปทุกทีมไม่ได้นะครับพี่ ซึ่งนั่นแหละครับ คริสตัลที่ให้ไม่ผ่านแบบนี้ไปทุกทีม ก็เลยทำให้ทีมของมูนนั้น กลายมาเป็นทีมสุดท้ายที่ได้รับการคัดเลือกครับ ซึ่งก็สเต็ปเดิมของคริสตัล เพราะเขาก็ยังให้ทีมของมูนไม่ผ่าน ตั้งแต่ที่ทีมของมูนยังพูดเปิดตัวไม่เสร็จเลยครับ แต่ทว่าเมื่อเหล่านักร้องของมูนได้ลองเล่นเพลงของเคลย์คอลเวย์ให้คริสตัลฟัง มันก็ทำให้เขานั้นได้เคลิ้มกับเสียงเพลงที่เหล่านักร้องของมูนร้องให้ฟังครับ แต่มันก็ติดตรงที่ว่า ถ้าเอาเพลงนี้ไปให้เหล่านักร้องของมูนออกออดิชั่นล่ะก็ มันก็จะมีปัญหาเรื่องลิขสิทธิ์ครับ เพราะยังไม่ได้ขออนุญาตเอามาใช้จากเคลย์คอลเวย์ มูนก็เลยทำเป็นพูดหลอกคริสตัลไปว่า ผมรู้จักเคลย์คอลเวย์และผมก็สามารถไปขอเพลงจากเขามาใช้ได้ ทำให้คริสตัลที่ฟังแบบนั้น เขาก็เลยบอกมูนไปว่า ถ้านายรู้จักเคลย์คอลเวย์จริง แปลว่านายก็สามารถพาเขามาแสดงได้ด้วยใช่ไหม มูนก็เลยตอบกลับแบบเกรงๆไปว่า ใช่ครับ ผมรับปากว่าจะพาเคลย์คอลเวย์มาแสดงให้ได้ ทำให้คริสตัลที่ฟังแบบนั้น เขาก็เลยให้ทีมของมูนผ่านออดิชั่นทันที โดยมูนจะมีเวลาอีกแค่สามสัปดาห์ ก่อนที่โชว์ออดิชั่นจะจัดแสดงขึ้นครับ จากนั้นคริสตัลก็ได้เตือนมูนเอาไว้อย่างหนึ่งว่า อย่าทำอะไรที่มันทำให้ฉันดูแย่ล่ะ ไม่งั้นล่ะก็เตรียมตัวพุ่งลงจากหลังคาได้เลย ก่อนที่คริสตัลจะได้ขึ้นเฮลิคอปเตอร์ และบินออกไปในที่สุด ทางมูนนี่ก็ดีใจใหญ่เลยครับ ที่จะได้จัดแสดงขึ้นโชว์ที่เมืองเรดชอร์แล้ว พร้อมกับมูนก็ยังได้เยาะเย้ยซูกี้ไปว่า เธอคงไม่ติดใจอะไรใช่ไหม ซูกี้ก็เลยเตือนมูนด้วยความหวังดีว่า นายไม่รู้ตัวหรอกว่านายกำลังเข้ามาพัวพันกับอะไร ก่อนที่แอชจะได้ลากมูนเข้ามาคุยกันเพียงแค่สองคนว่า คุณบ้าไปแล้วหรอ เคลย์คอลเวย์เขาเป็นคนที่โดดเดี่ยวมากๆ และคุณจะหาตัวเขาเจอยังไง เพราะหลังจากที่ภรรยาของเขาตาย ก็ไม่มีใครเคยเห็นเขาอีกเลยตลอด สิบห้า ปีที่ผ่านมา ทำให้มูนที่ฟังแบบนั้น เขาก็เลยบอกให้มิสคอลลี่ช่วยตามหาเคลย์คอลเวย์ให้ที หลังจากนั้นมูนก็ได้คิดการแสดงโชว์ที่จะถึงนี้ต่อในโรงแรมสุดหรูที่คริสตัลได้จัดเตรียมไว้ให้ จนวันต่อมามูนก็เลยนำเสนอการแสดงผ่านโมเดลไปว่าโดยการแสดงนี้จะมีดาวเด่นคือโรซิต้าเพราะเขาต้องเป็นคนเล่นบทนำของเรื่องนี้เพื่อตามหานักบินอวกาศที่หายไปในดาวแต่ละดวงโดยจะมีคู่หูคู่ใจที่เป็นหุ่นยนต์ก็คือกุนเทอร์นั่นเองส่วนจอนนี่ก็จะรับบทเป็นนักรบต่างดาวในฉากการต่อสู้สุดระทึกส่วนน้องมีนาก็จะรับบทเป็นคนเล่นในฉากโรแมนติกส่วนแอชก็จะรับบทเป็นคนเล่นคู่กับเคลคอลเวย์ซึ่งเป็นฉากสุดท้ายของเรื่องนั่นเองครับ ก่อนที่มูลจะได้บอกให้ช่างทุกคนเริ่มสร้างฉากหลังของแต่ละบทได้แล้ว แต่หารู้จริงๆไหมว่าแต่ละบทที่มูลให้ทุกคนมานั้นถึงแม้ทุกคนอาจจะชอบกับบทของตัวเองก็จริงแต่ถ้าว่าบทเล่นที่ตัวเองชอบกลับเป็นบทที่ตัวเองต้องเจอกับความยากและความกดดันทั้งนั้นเพราะในฉากการต่อสู้ที่รับบทโดยจอห์นนี่มันไม่ใช่การต่อสู้แบบธรรมดาครับแต่มาเป็นการต่อสู้แบบเต้นปะทะกันเลยทำให้จอห์นนี่จึงได้ถูกจับมาเต้นซ้อมกับคลาวคิเคนโคเบอร์ที่เป็นนักเต้นอันดับหนึ่งในเมืองเรดชอร์ครับ ซึ่งคลาวคิเคนโคเบอร์เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นครูฝึกเต้นที่โหดมากจะทำอะไรก็ต้องเป๊ะด้วยเลยทำให้จุดๆนี้จึงกลายมาเป็นจุดกดดันของจอห์นนี่ครับ ส่วนน้องมีนาที่รับบทเป็นคนเล่นในฉากโรแมนติกเนี่ยคือน้องแกยังไม่เคยมีแฟนไงครับเลยทำให้มีนาจึงไม่มี feel มากพอที่จะสามารถเล่นแบบโรแมนติกได้ แต่มุนก็ได้หาคู่บทนี้มาให้กับมีนาซึ่งเขามีชื่อว่าดาเรียสและดาเรียสเขาก็ดูออกเป็นคนกล้าๆส่วนมีนาก็ดูออกเป็นคนขี้อายไปหน่อยเลยทำให้บางทีเพลงที่มุนคัดสรรมาให้มันก็ดูไม่เข้ากับทั้งคู่เลยครับ ส่วนโรซิต้าที่ต้องรับบทเป็นคนโดดจากที่สูงแต่ด้วยเขาที่มีความกล้าไม่มากพอที่จะสามารถโดดจากที่สูงได้เลยทำให้พอชาลูกสาวคนเดียวของคริสตัลที่มีความกล้าที่มากกว่าโรซิต้าในการโดดจากที่สูงจึงได้ถูกคริสตัลบังคับให้มูนเอาพอชาขึ้นมาเล่นเป็นบทนำแทนโรซิต้าซะเลยครับ ซึ่งมันก็เลยทำให้มูนนั้นต้องยอมจำใจให้พอชาขึ้นมารับบทแสดงเป็นบทนำแทนครับ ส่วนโรซิต้าก็ต้องเปลี่ยนมารับบทเล่นเป็นเอเลี่ยนแทนแต่ลึกๆแล้วหารู้จริงๆไหมว่าโรซิต้าก็แอบเสียใจอยู่ไม่น้อยเลยครับ ส่วนมิสคอลลี่ที่รู้ตำแหน่งที่อยู่ของเคลคอลเวย์แล้วนั้นเขาจึงได้เช่ารถหรูและเตรียมกระเช้าสุดพิเศษเพื่อเอาไปให้กับเคลคอลเวย์ครับแต่ทว่าเคลคอลเวย์ก็ได้ไล่ให้มิสคอลลี่นั้นกลับไปด้วยการยิงปืนฝีใส่ ทำให้มิสคอลลี่ก็เผลอหยิบตาปลอมของตัวเองที่ตกมาผิดอันเลยครับเพราะดันไปหยิบแอปเปิลมาแทนแถมมิสคอลลี่ก็ยังได้เอารถที่เช่ามาอย่างดีขี่มาคืนให้กับทางร้านแบบเละเทะเลยครับทำเอาพนักงานที่เห็นก็ถึงกับบ่นจนปากค้างกันเลยทีเดียวแต่มิสคอลลี่ก็ยังถือว่าใจดียอมเติมน้ำมันเต็มถังกลับมาให้ครับก่อนที่มิสคอลลี่จะได้เรื่องทั้งหมดนี้มารายงานกับมูนต่อ ส่วนมูนเนี่ยก็ต้องรับแรงกดดันมหาศาลจากคริสตัลครับเพราะคริสตัลนั้นก็เพิ่งรู้ความจริงทีหลังจากทนายของเคลคอลเวย์ว่ามูนไม่ได้มีส่วนรู้จักอะไรกับเคลคอลเวย์แม้แต่นิดเดียวเลยแต่คริสตัลก็ยังให้โอกาสมูนเป็นครั้งสุดท้ายถ้าพาเคลคอลเวย์มาไม่ได้ภายในสัปดาห์หน้าบวกกับถ้าพอชาไม่ได้มาอยู่ในโชว์การแสดงของมูนแล้วก็ก็เตรียมตัวพุ่งออกไปนอกหน้าต่างได้เลย ส่วนทางจอห์นนี่ที่มาสายในการซ้อมเต้นของวันนี้ทำให้เขาจึงได้ถูกคลาสคือเคลงโคเบอร์จับมาเป็นคู่ต่อสู้กับไบรอันในฉากไคลแม็กซ์ซึ่งจอห์นนี่ก็แพ้การต่อสู้นี้แบบไม่เป็นท่าเลยครับจนกระทั่งจอห์นนี่ที่ได้เห็นหญิงสาวคนหนึ่งที่มีชื่อว่านูซี่เป็นคนเต้นข้างถนนได้เฟี้ยวมากทำให้เขาจึงได้เข้ามาขอคุยกับนูซี่ว่าให้มาเป็นคนสอนเต้นให้กับเขาหน่อยโดยมีข้อเสนอคือแลกกับเงินห้าสิบดอลลาร์ซึ่งทุกอย่างก็กำลังดูเป็นไปได้ด้วยดีใช่ไหมครับแต่มันก็ติดแค่คาสเคลนโคลเบอร์คนเดียวที่คิดว่าไปเอาเด็กข้างถนนตอกต่อยมาจะสามารถช่วยนายเต้นได้ดีกว่าที่ปรมาจารย์ออกแบบท่าเต้นสอนมาหรอแต่นูชี่ก็ได้ขอเวลาแค่สองวันในการฝึกซ้อมจอนนี่ครับ ทำให้คลาสซิเคลนโคลเบอร์ที่ฟังแบบนั้นเขาก็เลยท้าพนันกับนูซี่ว่าถ้าในเวลาสองวันจอนนี่สามารถทำได้แล้วก็เขาก็จะโชว์กินหมวกของตัวเองให้ดูว่าแล้วนูซี่จึงไม่พูดพร่ำทำเพลงฝึกซ้อมจอนนี่เลยทำให้ครั้งนี้จอนนี่ก็สามารถเต้นต่อสู้ในฉากไคลแม็กซ์ชนะไบรอันไปได้ก่อนที่นูชีจะได้เข้ามาทวงคำสัญญาจากคาสเคลนโคลเบอร์ว่า นายไม่กินหมวกของนายแล้วหรอ ส่วนทางน้องมีนาที่รู้สึกท้อกับการซ้อมคู่กับดาเรียสเขาจึงได้ออกมาตั้งหลักพักหายใจข้างนอกครับจนกระทั่งก็ได้มีชายขายไอศครีมคนหนึ่งเอาไอศครีมฟรีมาให้กับมีนาพร้อมกับบอกว่าไอศครีมฟรีสำหรับเทพธิดาสุดสวยอย่างคุณทำเอามีนาที่ฟังแบบนั้นก็เขินจนเดินชนประตูกันเลยทีเดียวครับ ส่วนมูนที่ได้รับแรงกดดันมหาศาลจากคริสตัลเนี่ยมันก็เลยทำให้เขาจึงได้ตัดสินใจที่จะไปหาเคลคอลเวย์ด้วยตัวเองครับ แต่แอชก็ได้ขออาสาไปกับมูนด้วยเพราะแอชเป็นแฟนคลับตัวยงที่รู้เรื่องทุกอย่างเกี่ยวกับเคลคอลเวย์ และหลังจากนั้นทั้งคู่จึงได้เดินทางไปที่บ้านของเคลคอลเวย์และก็กำลังปีนข้ามรั้วไปหาเขาต่อ แต่ทว่ารั้วบ้านของเคลคอลเวย์เป็นรั้วไฟฟ้าทำให้ทั้งคู่ที่ได้สัมผัสรั้วบ้านของเคลคอลเวย์ไปจึงได้กระเด็นออกมาพร้อมกับได้สลบไปในที่สุด และหลังจากที่มูนได้ตื่นขึ้นมาอีกทีในบ้านของเคลคอลเวย์นั้น แอชก็เลยบอกกับมูนว่าเราคุยกันเรื่องที่จะพาเขากลับไปยังที่โรงละครแล้ว มูนก็เลยถามครับว่าเขาตอบมาว่ายังไงซึ่งเคลคอลเวย์ก็เลยหันมาตอบเองเลยว่าไม่เพราะหลังจากที่เคลคอลเวย์ได้เสียภรรยาของเขาไปมันก็เหมือนกับเขาได้สูญเสียทุกอย่างไปด้วยเช่นกันจนไม่มีวันที่จะคิดกลับไปร้องเพลงอีกทำให้มูนที่ฟังแบบนั้นเขาก็คิดว่าเคลคอลเวย์คงไม่เปลี่ยนใจแน่ๆซึ่งแอชเขาก็ยืนยันว่าเปลี่ยนแต่ต้องให้มูนนั้นกลับไปก่อนเพราะแอชไม่สามารถทิ้งเคลคอลเวย์ไว้แบบนี้ไม่ได้จริงๆและเมื่อมูนที่ได้กลับมายังคริสตัลทาวเวอร์แล้วนั้นเขาก็บอกกับทุกคนว่าพรุ่งนี้มีการแสดงซ้อมใหญ่ครั้งแรกของเราและเมื่อถึงวันซ้อมใหญ่จริงนั้นทุกคนก็เตรียมพร้อมและสามารถแสดงออกมาได้เป็นอย่างดีมากยกเว้นแต่แค่พอชาคนเดียวที่แสดงเป็นบทนำได้ห่วยมากทำให้มูนที่เห็นแบบนั้นจึงได้เข้ามาขอคุยกับพอชาเป็นการส่วนตัวว่าให้โรซิต้ากลับมาเล่นเป็นบทนำอีกครั้งโดยจะสลับบทเอเลี่ยนให้กับพอชาแทนแต่พอชาที่ฟังแบบนั้นเขาก็คิดว่ามูนกำลังที่จะไล่เขาออกมากกว่าทำให้พอชาจึงได้คิดที่จะเอาเรื่องนี้ไปฟ้องพ่อต่ออีกด้วยครับ ซึ่งเรื่องนี้มันก็กลับกลายมาเป็นว่ากลายเป็นข่าวที่ร้อนแรงที่สุดในตอนนี้เลยก็ว่าได้ครับเพราะมีรายงานเข้ามาว่าพอชาถูกไล่ออกจากโชว์พ่อของตัวเองทำให้คริสตัลที่เห็นแบบนั้นเขาก็รู้สึกโกรธมูนไปอย่างมากที่ทำให้ทั้งโลกคิดว่าลูกสาวของเขาคือยายขี้แพ้และคริสตัลก็ได้เรียกมูนให้มาหาเขาอีกด้วย ซึ่งมูนเนี่ยก็ทำได้แค่เตรียมตัวรอความตายหลังจากที่ค่อยๆก้าวเท้าเข้ามาใกล้ประตูบานนี้ขึ้นทุกทีครับแต่ในตอนนั้นเองแอชก็ได้โทรมาบอกข่าวดีกับมูนว่าเขาสามารถโน้มน้าวใจพาเคลคอลเวย์มาแสดงได้แล้วและนี่ก็ถือว่าเป็นข่าวดีของมูนมากๆที่มูนจะได้ใช้เรื่องนี้ในการพูดคุยไกล่เกลี่ยกับคริสตัลครับแต่ทว่าทุกอย่างมันก็กลับไม่ได้เป็นไปอย่างที่มูนคิดเอาไว้ตั้งแต่แรกเลยเพราะในเมื่อคริสตัลก็ได้จับตัวมูนมาและเตรียมพร้อมที่จะโยนมูนตกจากที่สูงครับ แต่ในตอนนั้นเองเจอรี่ก็ได้เข้ามาบอกคริสตัลว่าอีกไม่กี่นาทีคุณจะมีรายการสัมภาษณ์สดเกี่ยวกับเรื่องที่พอชาถูกไล่ออกจากโชว์พ่อของตัวเองเขาจึงได้เอาตัวมูนไปขังไว้ในห้องห้องหนึ่งก่อนและเมื่อเขาเสร็จธุระนี้เมื่อไหร่แล้วก็จะกลับมาตามเก็บนายทีหลังต่อแต่ทว่าเมื่อคริสตัลได้เดินจากไปแล้วนั้นซูกี้จึงได้ใช้โอกาสนี้ในการช่วยมูนออกมาพร้อมกับพูดบอกมูนว่านายต้องรีบออกไปจากเมืองนี้และอย่าได้หวนกลับมาที่นี่อีกเพราะหลังจากที่คริสตัลรู้ว่านายหนีไป เขาก็จะให้ลูกน้องของเขาตามหานายต่อ ก่อนที่มูนจะได้วิ่งหนีออกจากที่นั่น พร้อมกับโทรหามิสคอลลี่ว่าให้นักแสดงทุกคนรีบหนีออกมาจากที่นั่นโดยด่วน แล้วเจอกันอีกทีที่โรงแรมครับ ส่วนทางคริสตัลที่รู้ว่ามูนหนีไปแล้วนั้น เขาจึงได้สั่งให้ลูกน้องของเขาไปตามจับตัวมูนมา และเมื่อนักแสดงทุกคนที่รวมถึงเคลย์คอลเวย์ด้วยนั้น ได้มาถึงที่โรงแรมกันหมดแล้ว มูนก็เลยได้เล่าความจริงทั้งหมดทุกอย่างให้กับทุกคนฟัง ไม่ว่าจะเป็นทั้งที่โชว์ถูกยกเลิกไปแล้ว หรือไม่ว่าจะเป็นทั้งที่คริสตัลได้ส่งคนมาเพื่อที่จะกำจัดมูน แต่ในตอนนั้นเอง ทีวีในห้องที่ทุกคนอยู่ในตอนนี้ มันก็ได้นำเสนอข่าวสดที่คริสตัลกำลังอธิบายเกี่ยวกับเรื่องดราม่าที่เกิดขึ้นจากมูนว่า มูนเป็นคนที่ไร้พรสวรรค์ แถมยังเป็นคนขี้แพ้ที่มีนักแสดงเป็นมือสมัครหัดเล่นอีกด้วย บางทีไม่ว่าพวกเขาจะมาจากบ้านนอกที่ไหน นั่นคือที่ที่พวกเขาสมควรอยู่ ไม่ใช่เมืองที่ยิ่งใหญ่แห่งนี้แน่นอน แต่ทว่าความล้มเลิกของมูนก็ยังไม่หมดเพียงแค่นี้ เพราะในเมื่อเขามีแผนที่จะชิงโรงละครกลับคืนมา โดยการแอบเข้าไปจัดโชว์ลับหลัง ตอนที่คริสตัลนั้นกำลังนอนหลับอยู่ครับ ซึ่งในตอนนั้นเอง ลูกน้องของคริสตัลก็ได้บุกมายังห้องที่ทุกคนอยู่ ทำให้ทุกคนได้เห็นแบบนั้น จึงได้หนีลูกน้องของคริสตัลออกมาจากโรงแรม และได้วิ่งหนีมาตั้งหลักใหม่อีกทีที่คริสตัลทาวเวอร์ครับ ก่อนที่มูนจะได้ให้ทุกคนเตรียมพร้อมที่จะแสดงโชว์นี้ต่อ และโรซิต้าก็ได้บทนำของเขากลับขึ้นมาอีกด้วย แต่ทว่ามันก็ขาดคนเล่นเป็นบทมนุษย์ต่างดาวด้วยครับทำให้มูนจึงได้บอกให้มิสคอลลี่ไปหาคนเล่นเป็นบทมนุษย์ต่างดาวคนใหม่มาแทน ซึ่งคนเล่นเป็นบทมนุษย์ต่างดาวคนใหม่นั้น มันก็คือพอชาลูกสาวของคริสตัลนั่นเองครับ พอชาจึงได้ขอโทษทุกคน เรื่องที่ก่อนหน้านี้เขาอาจจะทำอะไรเกินเหตุจนบานปลายไปหน่อย ซึ่งมูนก็ไม่ได้โกรธอะไรพอชา แต่กลับดีใจมากกว่าที่พอชาได้กลับมาแสดงอีกครั้ง และมูนก็ได้เรียกแขกหรือผู้ชม โดยการเป่าประกาศให้ทุกคนในโรงแรมฟังว่า คืนนี้ในโรงละครคริสตัลทาวเวอร์เป็นเกียรติอย่างยิ่งที่จะนำเสนอโชว์ใหม่ล่าสุดที่ชื่อว่า Out of This World เป็นละครเพลงเกี่ยวกับการประจนภัยในอวกาศ ที่นำเสนอการกลับมาของเคลย์คอลเวย์ทำให้ทุกคนที่ฟังแบบนั้นก็พากันแห่เข้ามาดูโชว์นี้เป็นจำนวนมากเลยครับ และการแสดงครั้งนี้ก็ได้ผู้ใหญ่ใจดีอย่างพ่อของจอห์นนี่และลูกน้องของเขาอีกสองคนมาเป็นหน่วยรักษาความปลอดภัยจากคริสตัลให้กับที่นี่ ส่วนทางคริสตัลที่รู้ว่ามูนได้ยึดโรงละครของเขาไปแล้วนั้นทำให้คริสตัลและลูกน้องของเขาอีกสองคนจึงได้เดินทางไปที่คริสตัลทาวเวอร์ แต่ทว่าผู้ใหญ่ใจดีอย่างพ่อของจอห์นนี่และลูกน้องของเขาอีกสองคนก็ได้มาสกัดกั้นคริสตัลเอาไว้ก่อนทำให้ทางฝั่งพ่อของจอห์นนี่จึงได้เข้าต่อสู้กับลูกน้องของคริสตัลครับ ส่วนทางคริสตัลที่เห็นว่าได้โอกาสเหมาะเหม็งพอดี เขาจึงได้แอบเข้าไปในโรงละครคนเดียวครับ และทางนักแสดงในตอนนี้ก็ได้มากอดคอรวมพลังกัน ก่อนที่โรซิต้าจะได้กล่าวบทนำของเรื่องนี้บนเวที เกี่ยวกับภารกิจการตามหานักสำรวจอวกาศที่หายไป และดาวดวงแรกที่โรซิต้ากับกุนเทอร์สำรวจนั้น มันก็คือดวงดาวที่จอห์นนี่รับบทเป็นคนแสดงครับ การแสดงของจอห์นนี่ถือว่าเป็นไปอย่างราบรื่นมาก จนกระทั่งการต่อสู้ในฉากไคลแม็กซ์ที่จอห์นนี่ต้องรับบทเป็นคนสู้กับไบรอัน แต่กลับเป็นคลาวส์คลีเคลนโคลเบอร์ที่ได้สวมรอยเข้ามาแสดงแทนไบรอัน เลยทำให้การแสดงครั้งนี้ จอห์นนี่จึงต้องต่อสู้กับคลาวส์เคลนโคลเบอร์แทนไบรอัน และจอห์นนี่ก็แพ้การต่อสู้นี้ให้กับคลาวส์เคลนโคลเบอร์อีกด้วย แต่ทว่าจอห์นนี่ที่ไม่เคยยอมแพ้ก็ได้ลุกกลับมาต่อสู้อีกครั้ง จนสามารถเอาชนะอาจารย์ของตัวเองไปได้ และสุดท้ายนี้คลาวส์เคลนโคลเบอร์ก็รู้สึกภูมิใจในตัวจอห์นนี่อีกด้วย ส่วนดาวดวงต่อไปที่โรซิต้ากับกุนเทอร์ได้ลงไปสำรวจนั้น มันก็คือดาวแห่งความสุขที่รับบทเอเลี่ยนโดยพอชา และการแสดงครั้งนี้ของพอชา ก็ถือว่าเป็นไปได้อย่างสวยงามมากๆ และดาวดวงต่อไปที่โรซิต้ากับกุนเทอร์ลงไปสำรวจนั้น มันก็คือดาวแห่งความรักที่รับบทโดยน้องมีนากับดาเรียส มีนาจึงได้มองดาเรียสเป็นคนขายไอศครีมในตอนนั้น และมันก็ทำให้น้องมีนาสามารถแสดงโชว์ครั้งนี้คู่กับดาเรียสได้เป็นอย่างดีมากๆ ส่วนดาวดวงสุดท้ายที่โรซิต้ากับกุนเทอร์ไปสำรวจนั้น มันก็ไม่สามารถลงจอดบนดาวดวงนั้นได้ เพราะเนื่องมาจากมันมีรูหนอนขนาดใหญ่ที่ขวางเอาไว้อยู่ ซึ่งก็ใช่เลยครับ ฉากนี้มันก็คือฉากที่โรซิต้าต้องโดดจากที่สูงนั่นเอง แต่ทว่าโรซิต้ากลับมีความกล้าไม่มากพอที่จะโดดจากที่สูงได้ และในตอนนั้นเอง คริสตัลจึงได้รีบวิ่งไปคว้าตัวมูนมา และได้พาขึ้นไปยังที่สูง ก่อนที่คริสตัลจะได้ปล่อยให้มูนตกลงมาจากที่สูงครับ ทำให้โรซิต้าที่เห็นแบบนั้น เขาจึงไม่ลังเลที่จะโดดลงจากที่สูงอีกต่อไป เพราะในเมื่อโรซิต้าก็ได้โดดลงไปช่วยมูนกลับมา ก่อนที่โรซิต้าจะได้กลับมาเล่นบทของตัวเองคืน และเมื่อทั้งคู่ที่ได้ลงมาสำรวจยังดาวดวงสุดท้าย ที่รับบทโดยแอชกับเคลคอลเวย์แล้วนั้น มันก็ถึงเวลาที่เคลคอลเวย์กับแอชต้องมาแสดงแล้ว แต่ทว่าเคลคอลเวย์กลับยังไม่พร้อมที่จะขึ้นมาโชว์แสดงนี้ครับ มันก็เลยทำให้แอชจึงได้ขึ้นมาโชว์ร้องเพลงคนเดียว โดยที่ไม่มีเคลคอลเวย์ และเมื่อเคลคอลเวย์ที่ได้ยินแอชร้องเพลงของตัวเองนั้น มันก็เลยทำให้เขามีความกล้ามากพอที่จะออกมาร้องเพลงร่วมกับแอชได้ และภารกิจการตามหานักบินอวกาศที่หายไปของโรซิต้ากับกุนเทอร์ ก็ถือว่าเป็นอันเสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อย เรียกได้ว่าก็ทำเอาคนทั้งโรงละครนี่ปรบมือชอบใจกันใหญ่เลยครับ และเมื่อพอลินดา หรือนักข่าวประจำของเราได้มาพูดถึงเกี่ยวกับการแสดงนี้ในเชิงทางบวกให้กับคริสตัลฟัง มันก็เลยทำให้คริสตัลนั้นดีใจมากๆ จนได้ขึ้นไปรับหน้าผู้ชมทั้งโรงละครแทน แต่หารู้จริงๆไหมว่า นี่คือการตีตลบหลังคริสตัลครับ เพราะหลังจากที่เขาพูดเสร็จซูกี้ก็ได้บอกให้ตำรวจไปจับโต๊ะคริสตัลต่อ ส่วนทุกคนก็ได้ขี่รถบัสกลับไปยังที่ตัวเองจากมา แต่ทว่าในตอนนั้นเองซูกี้ก็ได้ขี่รถมอเตอร์ไซค์ตามมาบอกทุกคนว่า ฉันเพิ่งได้รับสายมาจากเดอะแมเจสติก พวกเขาบอกว่าโชว์การแสดงของพวกคุณมันวิเศษมาก และเขาก็อยากให้พวกคุณไปจัดโชว์ที่โรงละครของพวกเขาด้วย ทำให้ทุกคน และก็รวมถึงเคลย์คอลเวย์ที่ฟังแบบนั้น ก็ยินยอมที่จะพากันไปโชว์แสดงอีกที และการแสดงนี้จะขาดใครไม่ได้เลยนอกจากมิสนาน่าที่เป็นผู้ใหญ่ใจดีคอยสนับสนุนมูนมาโดยตลอด และการแสดงนี้คือสิ่งที่มูนใฝ่ฝันมาโดยตลอด ถึงแม้มันอาจจะมีอุปสรรคขวางทางอยู่ไม่น้อยเลยก็ตาม แต่สุดท้ายก็ไม่เคยมีสิ่งใดมาล้มเลิกความคิด และสิ่งที่ใฝ่ฝันของเขาได้ และเรื่องราวของการ์ตูนที่มีชื่อว่า sing ร้องจริงเสียงจริงในภาคที่สอง ก็ได้ตัดจบลงไปในที่สุด